กับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า พ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารฝากประชาสัมพันธ์จากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส และสำหรับคลิปนี้นะครับหากพ่อพี่น้องมีข้อสงสัยว่าข่าวสารที่กับผมนำมาเสนอนะครับเป็นข่าวจริงหรือไม่พ่อพี่น้องนะครับก็สามารถกดลิงก์ที่รายละเอียดของคลิปนะครับเพื่อเข้าไปอ่านข่าวสารฉบับเต็มเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นายสมเกียรติ กิมาวหาในตำแหน่งฐานะรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสท่านก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ทางธนาคารธกสมีความพร้อมสำหรับการสนับสนุนแหล่งเงินทุนให้กับเกษตรกรทายาทเกษตรกรคนทั่วไปที่ว่างงานหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และมีความจำเป็นต้องย้ายงานหรือว่าตกงานและต้องการกลับมาประกอบอาชีพที่บ้านเกิดหรือว่าคนที่ตกงานแล้วอยากกลับมาประกอบอาชีพอยู่กับครอบครัวของตนเองนะครับโดยทางธนาคารธกสนะครับขอให้ผู้ที่มีความประสงค์ประกอบอาชีพใหม่เข้ามาขอสินเชื่อกับทางธนาคารธกส เพื่อนำเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพปลูกสมุนไพรที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้และได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐเช่นการปลูกฟ้าทะลายโจรขิงกระชายพริกหอมแดงกระเทียมและมะนาวเป็นต้นนะครับโดยทางธนาคารธกสนะครับจะสนับสนุนเงินให้รายละ หนึ่งแสน บาทผ่านโครงการสานฝันสร้างอาชีพเพื่อเป็นการสนับสนุนการสร้างงานสร้างอาชีพในช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอยู่ในหลายจังหวัด โดยทางธนาคารนะครับมีความประสงค์เพื่อให้เกษตรกรทายาทเกษตรกรบุคคลในครัวเรือนเกษตรกรและคนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจะได้นำเงินจำนวนนี้มาประกอบอาชีพเกษตรกรหรือประกอบอาชีพเกษตรกรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าประกอบอาชีพนอกภาคการเกษตรเช่นการลงทุนค้าขายเพื่อจะได้นำเงินมาเลี้ยงครอบครัวได้นะครับและสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทางธนาคารธกสที่อยู่ใกล้บ้านพี่น้องได้หรือว่าสามารถโทรสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ได้เลยนะครับ ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่จะมาแจ้งเตือนในสำหรับมื้อนี้นะครับหากพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันได้เลยนะครับ มาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ